สวัสดีครับทุกท่าน แม้วันนี้แสดงว่า ไปเลี้ยงฉลองปีใหม่กันละสิ เดี๋ยวยังไงเนี่ยนะครับวันที่หนึ่งเรามาเออวันที่สามสิบเอ็ดเรามาเคาน์ดาวน์กันที่นี่นะครับ เอาแบบเต็มที่เนาะ นะครับ เมื่อวานนี้ต้องขออภัยในความไม่สะดวกนะครับเกิดอุบัติเหตุเล็กน้อยนะครับ ก็เดี๋ยวจะแจ้งพ่อแม่พี่น้องนิดนึงครับ เมื่อวานนี้เขาเรียกว่าสถานการณ์เมื่อวานนี้เพื่อทำความเข้าใจกันนะครับ เอ่อเกิดเหตุการณ์ที่รถพุ่งชนพี่น้องของเราเนี่ยนะฮะ ก็เกิดจากการที่ ผู้ขับเนี่ยนะครับชื่อพี่ไวยพจน์ เป็นคนที่เป็นแฟนคลับของคลื่น เก้าสิบจุดสองห้า และเป็นกวป.คือตัวแกเนี่ยนะครับ เนื่องจาก แกเมา แล้วเกิดการชิงทรัพย์กันเมื่อวานนี้นะฮะ ชิงทรัพย์ในรถแล้วใช้เหล็กคูชาร์ปแทงแก คือที่แกมาเนี่ยแกต้องการ ที่เปิดไฟเนี่ยนะฮะแล้วก็บีบแตรเนี่ยต้องการขอความช่วยเหลือ เมื่อวานนี้นะครับต้องการขอความช่วยเหลือเพราะถูกเหล็กคูชาร์ปแทงแล้วทอง ทองที่คอแกเนี่ยนะครับ บาทบาทหนึ่งแล้วก็มีพระเลื่อมทองด้วย นะครับหายไป แล้วก็มีพูดง่ายๆว่าชายแปลกหน้าสองคนวิ่งออกไปที่ประตูนะครับสองคนนี้ก็คงจะเป็นคนที่ ชิงทรัพย์แก แล้วแกก็เลยพูดง่ายๆหมดสติ ตอนที่ดึงแกลงมาจากรถเนี่ยคือไม่เหลือสภาพของของความมีสติแล้วนะครับในเมื่อวานนี้ต้องอธิบายให้พ่อแม่พี่น้องฟังนะครับส่วนคนบาดเจ็บนะครับของเราเนี่ยนะครับ มีคนบาดเจ็บแต่ตอนนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังตามจับอยู่นะครับสำหรับคนที่ชิงทรัพย์แล้วก็ใช้เหล็กคูชาร์ปแทงแกตอนนี้อาการของแกเป็นยังไงบ้าง ส่วนของ ส่วนของปอดนะครับที่ถูกแทงเนี่ยนะครับที่เป็นแผลเนี่ย ก็ตอนนี้หมอเขารักษาหายแต่วันนี้เนี่ยผมขอประนามโรงพยาบาลสมุทรปราการนะครับขอประนามไปยังผู้อำนวยการและก็หมอทั้งหลาย ไปนี่แม่งห้อยนกหวีดกันเลยฮะ แล้วก็ไม่รักษาครับปล่อยให้แกนอนอยู่อย่างนั้นน่ะ ไปเอ็กซเรย์เสร็จก็ปล่อยรอให้ตายฮะ จนตำรวจทนไม่ไหวไปดูอาการ ตำรวจก็บอกถ้างั้นเนี่ยต้องไปโรงพยาบาลจุฬารัตน์สาม ก็ส่งไปตัวส่งไปที่นู่นเขาก็รีบผ่าตัดเขาก็ถามว่าแล้วทำไมถึงต้องปล่อยแบบนี้ เพราะเราเป็นคนเสื้อแดง แล้วแม่งไม่รักษา เพราะแม่งเป็นคนปัญญาอ่อนกันใช่ไหมไอ้พวกเวรเนี่ย มันเกินไปครับปล่อยให้คนป่วยนอน รอความตาย ป้าอีกคนหนึ่งครับเมื่อวานนี้ ชื่อป้าบัว แกถูกรถทับที่นอนอยู่ใต้รถนั่นแหละฮะ เมื่อวานนี้ ปรากฏว่ากระดูกซี่โครงแกหักสามซี่ แล้วแขนหัก ก็ไปนอนอยู่ที่โรงพยาบาลมันก็ปล่อยให้แกนอนอยู่อย่างนั้นอ่ะไม่รักษาใดๆทั้งสิ้น เขาก็ส่งตัวไปที่โรงพยาบาลจุฬารัตน์สามขอไปรักษาตัวที่นั่นเหมือนกันฮะ มันก็ปล่อยให้แกนอนทรมานหกชั่วโมงเออไม่ใช่หกชั่วโมงเจ็ดแปดชั่วโมงฮะ จนสิบโมงเช้าถึงส่งตัวแกบอกแกทุกข์ทรมานมากมันโรงพยาบาลเหี้ยอะไรของมันวะ ผมบอกว่าผมขอประณามนะครับโรงพยาบาลสมุทรปราการ คุณไม่ควรที่จะทำแบบนี้ คุณเป็นเหลืองเข้าใจ แต่วันนี้เนี่ยช่วยมองหน่อยประชาชนเนี่ยจรรยาบรรณของพวกคุณอยู่ตรงไหน ถ้าบอกว่าคนเสื้อแดงไม่รักษาถ้างั้นกูไม่จ่ายภาษีมึงเอาไหม แม่งเลือกปฏิบัตินี่หว่า ถ้าอย่างนั้นเนี่ยถ้าเกิดวันหนึ่งพวกกูครองประเทศนี้ได้ พวกกูสามารถชนะได้กูไม่จ่ายเงินเดือนแม่งสักคนเอาไหม คือทำไมมันชั่วแบบนี้ฮะ จริยธรรมคุณธรรมมันอยู่ตรงไหนไอ้สุเทพมันเป็นพ่อคุณหรือไง ไอ้พวกเหี้ยอมาตย์มันเป็นพ่อคุณหรือไง แม่งทำลายประเทศชาติเห็นเห็น วันนี้ก่อความวุ่นวายในกรุงเทพไปหมด จะปิดกรุงเทพในวันพรุ่งนี้มันคืออะไร ผมถามว่าวันนี้ผมขอประณามนะครับโรงพยาบาลสมุทรปราการ ว่าการที่พวกคุณทำแบบนี้ฮะ แล้วต่อไปนะครับหลังจากเลือกตั้งเสร็จอะไรเสร็จแล้วพวกผมไม่ปล่อยคุณแน่ผู้อำนวยการมึงต้องลาออก มึงต้องแสดงความรับผิดชอบแล้วฮะ เพราะผมไปมารอบหนึ่งแล้วฮะวันนี้เดี๋ยวเอากันอีกรอบหนึ่งพี่พ่อแม่พี่น้อง โดยเฉพาะชาวจังหวัดสมุทรปราการ แม่งทำอย่างนี้ได้ไงฮะ ไปที่โรงพยาบาลที่นู่นหมอเขาบอกว่าทำไมถึงเพิ่งเอามา ก็โรงพยาบาลที่นี่แม่งไม่ส่งตัวให้ มันบอกว่าเช้าแล้วถึงจะส่งตัวได้ ปรากฏว่าไปถึงนู้นก็อาการหนัก ตอนนี้นะครับพี่ไวยพจน์เนี่ยอาการห้าสิบห้าสิบไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่า เมื่อเช้านี้เจอภรรยา ผมก็นะครับมอบเงินเบื้องต้นให้แกไปหมื่นหนึ่งเพราะอาการสาหัสมากแต่โชคดีที่แกมีประกันสังคมมีอุบัติเหตุฮะ คุณป้าบัวอีกท่านหนึ่งที่อยู่นอนอยู่ใต้รถก็มีประกันสังคมแล้วก็มีประกันอุบัติเหตุก็ค่อยยังชั่วไป นั่นแหละครับคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นและอีกหลายคนที่บาดเจ็บมีพี่ท่านหนึ่งตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลสมุทรปราการ กำลังเอ่อยังไม่ได้ย้ายเพราะทำบัตรเอ่อทำประกันสังคมไว้ที่นี่ ก็คือตอนนี้เนี่ยครับกล้ามเนื้อฉีกขาด กล้ามเนื้อฉีกขาดนะฮะ ก็ถูกรถชนด้านข้างนะครับเต็มเต็มมาพูดได้ง่ายฮะ เมื่อวานนี้ก็ถ้าถามว่าเป็นยังไงครับมันเป็นเอ่อเหตุการณ์ชิงทรัพย์ นะครับอยู่ด้านหลังแล้วเราไม่รู้เพราะแกเมา นะครับอันนี้คือเรื่องจริงที่มันเกิดขึ้นแล้วก็สืบสวนกันแล้วนะครับสอบถามรายละเอียดวันนี้ก็วุ่นอยู่ทั้งวันฮะ แล้วก็คู่กรณีขอบคุณพี่ที่ท่านมอเตอร์ไซค์ถูกชนวันนี้ก็ไปหาผมที่สถานี แกก็ไปถามสืบสาวเราเรื่องสืบสาวเราเรื่องปรากฏว่า คนที่พุ่งชน รถที่พุ่งชนเนี่ยนะครับเป็นคนของเราเองแล้วเป็นสาวกพันธุ์แท้ของคลื่น เก้าสิบจุดสองห้า เป็นแฟนคลับของกวป.เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมต้องบอกว่าวันนี้ต้องให้กำลังใจแกนะครับเพราะว่าแกอยากจะแกขอความช่วยเหลือแต่พวกเราไม่รู้เพราะว่าแกก็บีบแต่แป้นแป้นเราก็คิดว่าแกเชียร์ แต่จริงๆสุดท้ายเนี่ยแกขอความช่วยเหลือฮะที่แกบีบนานๆนี่ขอความช่วยเหลือเนื่องจากแกถูกแทง และถูกชิงทรัพย์นะครับจากผู้ชายสองคนซึ่งอยู่ใกล้ๆกับแกนะครับซึ่งตอนนี้กำลังตามจับตัวอยู่นะครับ อันนี้คือสาเหตุนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะก็ไม่เป็นไรญาติเนี่ยไม่ได้ติดใจที่แกโดนแต่ตอนนี้เนี่ยปัญหาว่าช่องท้องเนี่ยไม่มีปัญหาแล้วรักษาหายได้แล้วเย็บปอดเรียบร้อย แต่ไอ้ที่ที่แกถูกเนี่ยแหละครับที่แกถูกลุมเนี่ยแหละฮะนั่นคือสมองมีปัญหาอยู่ตอนนี้ฮะ กำลัง กำลังตรวจสอบกำลังดู ว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับตอนนี้ก็เป็นห่วงเรื่องสมองบวมอย่างเดียวนะครับ ก็ไม่เป็นไรฮะคือญาติเขาก็ไม่ติดใจเขาก็มาถามว่าคนอื่นเป็นอะไรบ้าง คนที่ถูกรถชนเป็นยังไงบ้างแกก็มาถามนะครับภรรยา ผมก็ภรรยาของแกชื่อป้าสาครนะครับเออครูสาครชื่อว่าครูสาครเป็นผู้หญิงฮะ ก็ต้องบอกตรงๆว่าก็เป็นเรื่องที่เราเข้าใจผิดกันได้ เพราะว่าช่วงนี้กำลังเฮิร์ตเฮิร์ตอยู่ไอ้พวกปัญญาอ่อนนั้นมันยิ่งทำอะไรแบบกวนตีนอยู่ฮะ เมื่อวานนี้เนี่ยมีชุดไหนไม่รู้จัดหนักให้มันไปเรียบร้อยแล้วฮะ ตายไปหนึ่งศพ บาดเจ็บสาหัสอีกสามฮะ ที่บอกว่าไม่ใช่อะไรนะครับพ่อแม่พี่น้องฮะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยผมบอกว่าไม่ว่าใครก็แล้วแต่ที่ทำนะขอบคุณมากฮะ สั่งสอนกับไอ้คนพวกนี้หน่อยนึงฮะสนามราชมังคลากีฬาสถานแม่งก็ทำ ฆ่าตำรวจไปคนหนึ่ง ฆ่าพวกเราไปอีก บาดเจ็บกันอีกเยอะฮะวันนี้เนี่ยคนทนไม่ได้มันมีเยอะฮะแล้วคนกรุงเทพบางส่วนเขาก็บอกไม่เอากับพวกมันละ แต่สถานการณ์นะครับพ่อแม่พี่น้องถ้าท่านไหนว่าง ท่านก็ไปเยี่ยม คนไข้นะครับ ที่ป่วยได้ที่โรงพยาบาลจุฬารัตน์สามบางพีนะฮะ ทั้งสองท่านที่บาดเจ็บสาหัสอยู่ที่นั่นทั้งสองท่านนะครับรักษาตัวอยู่ที่นั่นผมก็ว่าจะประชาสัมพันธ์ตั้งแต่ตอนเย็นก็พอดียุ่งๆหลายเรื่องนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็สอบถาม ทีนี้ พวกเราก็ไม่เอาเรื่อง เพราะถือว่าเป็นคนเสื้อแดงด้วยกัน นะครับคุณป้าเขาก็ขอบคุณนะครับภรรยาของ พี่ไวยพจน์นะครับซึ่งต้องบอกตรงๆว่าต้องขอบคุณจริงๆนะครับเพราะว่าเรื่องมันจะได้จบส่วนคู่กรณีทั้งหมดเนี่ยนะครับเป็นคนกันเองพูดง่ายๆก็เดี๋ยวเจรจาปราศัยกันนะครับแต่ว่าต้องตามจับคนที่ ชิงทรัพย์ไปให้ได้แค่นั้นเองนั่นก็คงเป็นเป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็ขอบคุณพี่ที่ มอเตอร์ไซค์ถูกชนบอกว่าคุณหนุ่มไปหาผมที่สถานีบอกคุณหนุ่มผมไม่ติดใจ เดี๋ยวไอ้ค่าค่ารถที่เสียหายเนี่ยนะครับไฟท้ายแตกนะครับเดี๋ยวแกไปซ่อมให้ค่าซ่อมประมาณ สองพัน เดี๋ยวแกออกเองฮะขอบคุณอย่างมากครับตบมือให้หน่อยฮะ แหมขอบคุณมาก คือแกกลับบ้านไปแล้วแกโดนเมียด่า มึงไปทำอะไรมาเนี่ย ซวยอีก จริงๆฮะแกบอกโอ้โหแหมผมโดนเลยฮะอุตส่าห์เนียนออกมานี่ย่องออกมานะฮะแล้วสุดท้ายมันโดนอย่างนี้นะครับแต่ก็เป็นแดงกันทั้งบ้านนะครับก็ก็ไม่เป็นไรก็บางท่านก็เข้าใจบางท่านก็ไม่เข้าใจ